ไม่เข้าใจไหมทองเลยจริงๆ ทำไมต้องเล่นกับลูกแรงขนาดนี้ แล้วก็จะเล่นแต่กับฟูไอ้กังฟูด้วยนะ ทำไมมันเล่นแรงแล้วก็เล่นเฉพาะแต่กับกังฟูไม่เข้าใจไหมทองเลย ตอนกลางคืนมาก็ คนข้างห้อง ก็หนวกหูก็อยากจะย้ายคอกย้ายบ้านของไหมทองกับลูกมาที่นี่ แต่มันก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ทำคอกใหม่ให้ กังฟู กังฟูครับทำไมแม่แม่ไหมทองชอบเอ่อกัดอีหล่าล่ะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมทำไมแม่ไหมทองชอบกัดกังฟูจังเลยอ่ะฮะ ทำไม ไหมทอง ทำไมมึงชอบกัดกังฟูจังเลยฮะ อุ๊ยอันนี้ใครเหรออุ๊ยยายเริ่มดูไม่ออกแล้วใครเป็นใครเนี่ยฮะ ใครเป็นใครยายเริ่มดูไม่ออกอ๋อสตองอันนั้นสตองมาลูก โอ๊ยตายแล้วสตอง ดูดิ ดูที่จะมุดเข้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันเป็นตาอยู่อยู่บ่นี่มันคือรกแท้ เป็นตาอยู่อยู่บ่นี่คือรกแท้ก็ต้องทำความสะอาดออกแล้วทีนี้ รกมากเลย สมาย สมายครับ สมายครับ สมายครับดูสิรู้จักชื่อด้วยอุ้ยแกว่งหางแกว่งหาง สมายครับ หนูมาอยู่นี่ไหมลูก มาอยู่นี่ไหมอันนี้ก็คือ เป็นอีก ซอกหนึ่งนะคะของบ้านที่จะให้น้องหมา มาอาศัยอยู่ได้นะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดแล้วคราวนี้มันรก มันรกนะคะต้องทำความสะอาด โอ้ยเนาะ สงสารจังเลยอยู่ตรงนั้นเขาก็หนวกหูมันร้องตอนกลางคืน แล้วก็ต้องย้ายน้องมาอยู่นี่เลย โอ้ย้ายน้องมาอยู่นี่เดี๋ยวยายเอา อันนี้ลงมาก่อน คงล้างไม่ได้ เอ้าไม่มาอีกละ คงล้างไม่ได้คงจะต้องถูเอาอะเนาะ อืม อุ้ยไหมทองทำยังไงดีล่ะลูกฮะ สงสารเด็กๆมากเลย เพราะว่ามันมันรกมากตรงนี้เดี๋ยวยายจะทำที่อยู่ใหม่ให้ เนาะเด็กๆเนาะ ไม่ชอบเนี่ยบอก เดี๋ยวยายจะเอาขยะออก เอาที่รกๆออกให้เนาะ มึงมึงมึงละ แถวนี้ก็ มีรังนกนะคะรังนกที่ ที่มาทำรังไหมทอง อันนี้มันมีรังนกเยอะเลย รังนก เอาทิ้งลงมาเนาะ มันก็เลยมี มีขยะอยู่ตรงนี้เนาะ สงสารจังเลย เดี๋ยวนะ ไม้กวาดยายอยู่ไหนคนนี้ ไม้กวาดยายอยู่ไหนคราวนี้ ต้องไปดู เอาไม้มากวาดก่อนนะคะ ไหมทองเดี๋ยว ยายจะพา ทำบ้านเนาะ เดี๋ยวยายจะพาทำบ้านใหม่เนาะ ทำบ้านใหม่กันเนาะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ ตัวใหญ่มากเลยไหมทอง ไหมทอง อะไรเนี่ยอุ้ย อย่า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 ไหมทองอย่าไปใกล้มันลูก มันจะมีพิษไหมทอง ไอตัวนี้มันจะมีพิษลูกอย่าไปใกล้มัน มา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 ทุกคนพิษตายอย่า ยับออก ยับออกไหมทอง เดี๋ยวมันจะพ่นพิษใส่ตาหน่อย ขอพื้นที่กลับคืนหน่อยนะคางคก คางคกขอพื้นที่กลับคืนนะ ขอพื้นที่กลับคืนนะคางคก อันนี้ก็ต้อง โอ้ยโดนมือเลยเจ็บเลย มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้างไหมเนี่ย ต้องเอาไปต้องเอาไปไว้ที่ใหม่ละ ต้องหาที่เก็บใหม่แล้วพวกนี้ เดี๋ยวให้ตาหาที่เก็บให้ใหม่เนาะ เออ ตอนแรกมันก็จะเป็น ที่เก็บของด้วยเนาะ รอบนี้มันก็จะเป็นที่เก็บของด้วยเดี๋ยวให้ตาไปเก็บที่ใหม่ เออ เด็กๆโอ้เด็กๆหลบเข้ามาอยู่ที่นี่กลัวเหรอลูก อันนี้เป็นที่ใหม่ที่บ้านใหม่ เขาเอามาทิ้งไว้ที่นี่ โอ้ยเขาเอาเด็กๆมาทิ้งไว้ที่นี่ เดี๋ยวยายจะทำที่ให้อยู่ใหม่นะคะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เคลียร์พื้นที่ให้ใหม่เนาะ เด็กๆออกมาก่อนลูกมา ออกมาก่อนเร็วเดี๋ยวยายจะกวาดให้เนาะ ทำที่อยู่ให้นะคะ เออ เอาออกดีๆแล้ว กลัวงูกลัวงู เด็กๆออกมาก่อนลูกมา เดี๋ยวให้ยายถูก่อนเนาะ ให้ยายถูก่อนเนาะ ไอ้ทอง ถอยก่อนลูกเดี๋ยวยายจะทำที่อยู่ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวยายจะทำที่อยู่ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ กำลังจะทำบ้านใหม่ให้น้องไหมทองกับลูกๆนะคะ ตรงนั้นมัน มันอยู่ใกล้ ห้องนอนของคนเกินไปมันหนวกหู เวลาที่ เด็กๆร้องตอนกลางคืนก็หนวกหูนะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่จะสะอาดแล้ว